สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ นี่เราก็อยู่กันในเกม Tom Clancy The Division นะจ๊ะ ก็เป็นเกมใหม่เลยเนาะ แล้วก็ห่างหายกันมานานเหมือนกันนะเนี่ย ที่หายไปนานก็เพราะว่าเล่นเกมนี้นะครับ ติดเกมนี้นะฮะ โอเคครับ วันนี้ผมจะไม่ได้มาเล่นแต่อย่างใดนะฮะ ผมจะมาบอกกับ ผมจะมาบอก เกี่ยวกับ Talent Talent ของเกมนี้ครับว่ามันคืออะไร นั่นก็คืออันนี้นะฮะ Talent ก็คือ อันนี้ครับ Talent ส่วน skill นี่ผมไม่บอกดีกว่าเนาะหลายๆคนก็คงรู้แล้วแหละว่า skill อะไรอะไรเป็นอะไรเนาะ ส่วน perk ก็ ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่อ่ะแต่ก็ควรจะรู้ไว้หมดแล้วแหละ เล่นขนาดนี้แล้ว โอเคมาผมจะมาบอก Talent ดีกว่า หลายๆคนก็คงจะรู้กันไปบ้างแล้วล่ะ หลายๆคนก็อาจจะไม่รู้เว้ยให้ของเว้ยเฮ้ย ขอชุดหน่อย ขอชุดหน่อย อย่างนี้ดิ เฮ้ย ได้ชุดเลยวะ Teddy Down Jacket ขอดูหน่อยสิ เห็นผมของทองนี้ผมก็ตามนานเหมือนกันนะ แต่ยังไม่โหดหรอกครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผม มา แนะนำการหาของทองดีกว่า แบบไม่บั๊กนะ แบบไม่ทำบั๊กนะ ก็คือทำภารกิจ challenge นะฮะ ไม่สวยเลยว่ะ สีอะไรวะเนี่ย สีส้มใส่ไป ก็คือเป็นการทำภารกิจ challenge นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมค่อยมาอธิบายคลิปหน้าดีกว่าครับ ส่วน talent เนี่ย หลายๆคนก็คงจะรู้แล้วนะครับ แล้วก็หลายๆคนก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร talent อันนี้มันแปลว่าอะไร ใส่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง วันนี้ผมจะมาบอก ทุก talent ทุกสาย talent ว่ามันคืออะไร ใช้แล้วเกิดผลยังไงบ้าง ครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าของ Talent แล้วนะครับ ก็คือทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็คือ Talent Talent นั้นเอามาจากไหน ก็ไปเรียน skill ข้างในนั่นแหละครับ ข้างใน base นะฮะ นะฮะ แค่นี้แหละ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะฮะ โห ต้องพูดยาวแน่ๆเลยคลิปนี้ <coughs> ซ้อมเสียงก่อน <coughs> โอ้ ฮัลโหล โอเคครับ ซ้อมเสียงละ มาเริ่มกันที่ skill สาย medical นะครับ หรือ skill สายพยาบาลนั่นเองนะฮะ มาดูกันว่า เอ้ย ไม่ใช่ skill ดิ talent talent ของพยาบาลนะฮะ อันแรกก็คือชื่อว่า adrenaline นะฮะ ชื่อโคตรเท่เลย มันจะเป็นการเมื่อเราใช้ medkit เนี่ย ในเลือด ที่ยังไม่เต็ม จะทำให้ได้รับผลแบบว่า overheal อ่ะ แบบว่า เรา คือมัน heal ได้แรงกว่าที่เราไม่มี skill เนี่ย ที่เราไม่ได้ใส่ talent เนี่ย คือเราจะ heal ได้เยอะกว่าอะไรประมาณนั้นแหละ ต่อมาอันที่สองครับ ชื่อว่าอะไรเนี่ย ผมไม่อ่านชื่อแล้วกันนะผมอ่านผิดเดี๋ยวผมอาย โอเค สถานะมันก็คือเวลาเราใช้ skill heal เนี่ย ผมไม่รู้ว่า skill heal แบบไหนนะ อาจจะเป็น skill heal แบบที่เป็นปืนก็ได้ อาจจะเป็นแบบถัง heal หรืออาจจะเป็นแบบ medkit ก็ได้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เมื่อเราใช้ skill heal เนี่ย จะทำลด cooldown ของ skill ลง 15% เฮ้ยเฮ้ยมันดีนะ ก็ถ้าเกิด talent ก็ปรับใช้ตั้งแต่ละคนเลยนะ ว่าแต่ละคนเล่นฝั่งไหนก็ไม่เหมือนกันเนาะ ต่อไปแล้วกันนะครับ Shock and อะไรไม่รู้นะ ผมไม่อ่านแล้วกัน อ่านไม่เป็น โอเค skill ก็คือเมื่อเราฆ่าศัตรู หรือว่าเราฆ่าศัตรูได้ จะช่วยเพิ่ม movement speed เพิ่มขึ้น 25%อีก 10 วินะฮะ ก็คือฆ่าปุ๊บวิ่งเร็วอีก 10 วิ เออคือวิ่งเร็วอีก 25% 10 วิ ประมาณนั้น ครับผมต่อมานะครับ เป็น talent ที่ชื่อว่า Battle Buddy นะฮะ ก็คือเมื่อเรากำลังฟื้นฟูเลือดเนี่ย จะทำให้รับ damage ที่กำลังเข้ามาหาเราเนี่ย ลดลง 50%เป็นเวลา 10 วินาที มีผลทั้งทีมครับผม โอเคครับผมต่อมานะฮะ เป็น Talent ที่ชื่อว่า Critical Save นะฮะ เมื่อเราใช้ Medkit เนี่ย ในระหว่างที่เลือดเหลือน้อย จะช่วยเพิ่ม การลด damage ที่มาหาเราจะลดลงอีก 40%เป็นเวลา 10 วินาที จะมีผลเฉพาะตัวเรานะครับ ต่อมานี่เป็น skill เป็น talent ที่ชื่อว่าShrapnel นะ Shrap นั่นแหละฮะ skill นี้ ก็คือtalent นี้ก็คือถ้าเราใช้ skill ที่มีสถานะ bleed หรือก็คือถ้าเกิดเราใช้ skill ที่มีสถานะที่ทำให้ศัตรูนั้นเลือดออกเนี่ย talent นี้จะช่วยให้เพิ่มโอกาสอีก 30%ที่จะใช้ได้ผลกับทุกเป้าหมาย ในระยะ 10 เมตร ก็คือ ถ้าเกิดเราใช้ talent เนี่ย เราจะใช้ skill อย่างเช่น skill Stick Bomb อันนี้ฮะ อันนี้เลย ที่ว่ามีเพิ่ม damage ให้กับระเบิดเงี้ยแล้วก็มีทำให้เป้าหมายติด bleed หรือติดสถานะการเลือดออกเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่ talent เมื่อกี้มันจะทำให้ติดบางตัว หรือติดบ้างไม่ติดบ้างอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเราใส่ talent อันนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะช่วยเพิ่มโอกาสอีก 30% เพื่อที่จะให้เอฟเฟกต์นั้นแสดงผลกับ Enemy ทุกตัว ในรัศมีของ skill ที่เราใช้ไป เข้าใจไหมครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปฟังใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับผมต่อมาก็ เป็น talent ที่ชื่อว่า Combat Medic นะฮะ talent เนี้ยเมื่อเราใช้ Medkit จะทำให้เพื่อนที่อยู่ในระยะ 20 เมตร 20 เมตรใกล้ๆตัวเรา ได้รับการฟื้นเลือด ด้วย ก็คือฟื้นเลือดด้วยอีก 40% ก็คือเพื่อนที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยจะฟื้นฟูเลือดอีก 40% แต่ไม่รู้ว่าเพิ่มเกราะให้หรือเปล่านะ skill นี้ดีพอสมควรเลยนะผมว่า ลองปรับใช้กันดูเองนะฮะว่า เล่นสายไหนจะดี โอเคครับผมtalent นี้มีชื่อว่า Strike Back นะฮะ Strike Back ก็คือ เมื่อเลือดเราเหลือน้อยเนี่ยจะทำให้สามารถลดการ cooldown ของ skill ลง 20% มีผลเฉพาะตัวเรานะฮะ ไปเข้ามาที่ talent แรกนะครับ talent นี้มีชื่อว่า Tactical Advance นะฮะ ก็คือเมื่อเราย้ายที่กำบังไปอีกที่กำบังหนึ่งเนี่ยจะเพิ่มความแรงของอาวุธขึ้นอีก 2% ในระยะ cover นั้นอ่ะ เป็นเวลา 10 วิ โอเคนะครับต่อมาอีก talent หนึ่งก็คืออันนี้ นะครับชื่อว่า Demolition Expert นะฮะก็คือเมื่อเราฆ่าศัตรูด้วยระเบิดหรือศัตรูตายเพราะการระเบิด จะทำให้เพิ่ม damage ของระเบิดขึ้นอีก 40% ในระยะเวลา 15 วิ โอเคตามความหมายนั้นแหละครับก็คือสมมุติว่าเราฆ่าศัตรูด้วยระเบิดของเรา ตายปุ๊บ เราก็สามารถปาระเบิดไปอีกลูกหนึ่งเนี่ย ก็จะทำ damage เพิ่มขึ้นอีก 40% โอเคนะครับเข้าใจไหมครับ โอเค ต่อมาครับ talent ที่มีชื่อว่า Polish Up นะฮะก็คือถ้าเราฆ่าศัตรูด้วย skill อะไรก็ได้ จะทำให้มีโอกาส 25% ที่จะเติมกระสุนทั้งหมดในกระเป๋า ก็โอเคไหมก็โอเคนะครับ แต่เราต้องฆ่าศัตรูด้วย skill นะฮะ ไม่ใช่ด้วยปืน โอเค ต่อมา talent นี้นะฮะ มีชื่อว่า Fear Tactic นะฮะ ก็คือเมื่อเราใช้ skill shock เนี่ย skill shock ไม่ว่าจะเป็นflashbang ไม่ว่าจะเป็น ยังไงที่ทำให้ skill shock หรือ skill ที่ติดแบบติดอาการมึนติดอาการ burn อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะฮะ จะทำให้ทุกเป้าหมาย มีโอกาสโดนทุกเป้าหมายอีก 30% ในระยะ 10 เมตร มันก็คล้ายๆกับ skill ไหนอะเมื่อกี้ใช่ไหมเมื่อกี้คล้ายๆกับ skill นี้แหละครับ คล้ายๆกับ skill sharpness shrapnel อะไรเนี่ยฮะ คล้ายๆกันคล้ายๆกัน แต่อันนี้แค่เปลี่ยนเป็นจาก เป็นให้เป็น skill shock นั่นแหละ โอเคครับ ต่อมาtalent ต่อมาครับ มีชื่อว่าevasive action ฮะอ่านคงอ่านไม่ผิดนะ ก็คือในระหว่างการเคลื่อนย้าย cover ฮะ จะช่วยลด damage ลง 30% อันนี้ก็ตรงตัวเลยนะฮะ ลด damage ลง 30% ผมว่ามันไม่เท่าไหร่เหมือนกันนะ ผมว่า แล้วแต่คนเนาะ ก็แล้วแต่ลองไปปรับใช้ดูกันเองแล้วกัน talent ต่อมาครับ ชื่อว่า Tech Support นะฮะ ก็คือถ้าเราฆ่าด้วย skill ระเบิดนะฮะ skill ที่มีการระเบิดเนี่ย จะสามารถทำให้เพิ่มระยะเวลาการใช้ skill นานขึ้น 10% ก็คือสมมติว่าเราฆ่าศัตรูด้วย skill ที่มีการระเบิดเนี่ย พอฆ่าปุ๊บ เราก็สามารถใช้ skill heal เราได้นานขึ้นอีก 10% ครับผม ต่อมานะครับ talent ที่มีชื่อว่า Wi-Fi นะฮะ ก็คือถ้าเราทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะ burn ก็คือจะมีโอกาสอีก 30%ที่ทำให้เอฟเฟกต์นั้นมีผลกับทุกเป้าหมายในระยะ 10 เมตร ก็เหมือนคล้ายๆกับ skill อันนี้แหละคล้ายๆกับ talent นี่แหละฮะ เหมือนกันแต่นี้แค่เปลี่ยนเป็น burn เป็นสถานะการไหม้แค่นั้นแหละ ต่อมา skill talent สุดท้ายของ Tech นะฮะ Death by Proxy นะฮะ ก็คือถ้าเราทำลายเป้าหมายด้วย skill ระเบิดนั้น ทำให้ระเบิดทำให้skill power เพิ่มขึ้นอีก 20% 30 วิ ก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าเราฆ่าด้วยระเบิดได้อะก็ skill เราจะแรงขึ้นอีก 20% อ่ะ เอาง่ายๆอ่ะ โอเค ต่อมาก็เป็น talent ของส่วน Security บ้างแล้วกันนะฮะ ก็ talent แรกก็คือSteady Hand นะฮะ ก็คือเมื่อเราอยู่ในที่กำบังเนี่ยจะทำให้ลดแรง recoil ลง 25% ภายใน10วินาที อีก10วินาทีนั่นแหละ ก็โอเคนะ พูดถึงอะลดแรง recoil ใช้ได้ ส่วนต่อมานี่เป็น on the move นะฮะ skill talent นี้ผมภูมิใจมาก talent เนี้ย ก็คือถ้าเราฆ่าศัตรูโดยการวิ่งยิง จะทำให้ลด damage ลง 30%เป็นเวลา 10 วินาที โอเค ก็คือเวลาเราไม่อยู่ใน cover ก็คือมันเหมาะกับสายบู๊โดยเฉพาะเลยคือ talent นี่คือ ใครที่ชอบเล่นบู๊วิ่งยิง ไม่ควรจะพลาด talent นี้ครับ ผมแนะนำเลย เพราะผมก็เล่นสายบู๊เหมือนกัน ถ้าเราวิ่งยิงแล้วเราถ้าเราวิ่งยิงศัตรูตาย เราจะลดได้รับ damage ลง 30%เวลา 10 วินาที โอเค ต่อมา talent อีกอันหนึ่งก็คือ precision นะฮะ ก็คือ เมื่อยิง headshot ใส่ศัตรูเนี่ย ไม่รู้ว่ายิง headshot ตายหรือว่ายิงโดนหัวของศัตรูเนี่ย จะทำการสแกนให้ 10 วิอย่างนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะผมก็ไม่ได้เคยลองใช้ talent อันนี้ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปใช้ดูละกันนะว่าได้ผลยังไงก็บอกผมด้วยละกันนะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน โอเค ต่อมา talent อันนี้นะฮะ Chain Reaction นะฮะ ก็คือ สร้างความเสียหายกับศัตรูหลายตัวที่มีการระเบิดจะทำให้เกิดความเสียหายมากขึ้น 40% อันนี้สายระเบิด อย่าพลาดครับ สาย sticky bomb อย่าพลาดเด็ดขาด skill นี้จำเป็นมากๆ ครับผม ต่อไป talent ต่อไปนะฮะ ก็คือ Desperate Time นะฮะ ก็คือ เมื่อเลือดเราเหลือน้อยเนี่ย จะทำให้เพิ่มความแม่นยำขึ้น 20% ตรงตัวเลยนะครับ ส่วนtalent ต่อมานะฮะ ก็คือ Stopping Power เมื่อเราฆ่าศัตรูได้จะทำการเพิ่มค่า Headshot Damage ขึ้น 25%เพิ่มขึ้นอีก 25%นะฮะ ผมไม่รู้อ้อน่าจะเป็นเพื่อถ้าเกิดเราฆ่าศัตรูได้นะ จะเพิ่มค่า Headshot Damage ขึ้น 25% 10 วิ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าเกิดผมแปลไม่ผิดอะไรนะ มันจะเยี่ยมมากเลย skill เนี้ยใน talent เนี้ยมันเยี่ยมมากจริงๆ มีผลกับ talent เนี้ย ยังไงเพื่อนๆก็ลองใช้ดูแล้วกัน ได้ผลยังไงก็คอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะ โอเค ต่อมา talent ต่อมานะฮะ ก็คือ Ripple Les Leper Leper นะฮะ อ่านถูกป่ะไม่รู้นะ ก็คือเมื่อเราฆ่าศัตรูด้วยปืนพก เราจะได้รับการ restock กระสุนอีก 30 นัด ให้กับ Primary Weapon ก็คือปืนหลักของเราอ่ะจะเพิ่มกระสุนอีก 30 นัด ผมว่าไม่จำเป็นเลย skill ใส่ talent นี้ไม่จำเป็นเลย ต่อมาฮะสุดท้ายนะฮะ สุดท้ายแล้วครับ one is none นะฮะ ก็คือเมื่อเรา headshot ศัตรูอ่ะ เมื่อเรา headshot ศัตรูอ่ะ มีโอกาส 50% ที่จะไม่เสียกระสุนปืน ก็คือเวลาเรายิงโดน headshot หัว เมื่อก็คือง่ายๆ ก็คือเวลาเรายิงโดนหัวของศัตรูเนี่ย เฉพาะบอทนะ เฉพาะ AI นะ ไม่เกี่ยวคนนะ น่าจะ เฉพาะ AI ก็คือ จะทำมีโอกาส 50% ที่จะไม่เสียกระสุนปืน โอเคครับผม โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการแนะนำ Talent แต่ละ Talent ของ The Division คือมันเยอะมากนะเกมเนี้ยคือมันเยอะมากจริงๆ ถ้าเพื่อนคนไหน ชอบหรือเพื่อนคนไหนรู้สึกดูแลรู้เรื่องและรู้สึกแบบอย่างนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กด sub ให้ผมด้วยละกัน ส่วนใครที่ดูไม่รู้เรื่อง ก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผมอาจจะแปลผิดพลาดบ้าง แปลไม่ถูกบ้าง ก็อย่าถือสาผมเลยละกัน ก็ ศัพท์ในเกมมันก็แบบเราก็เข้าใจยากเหมือนกันนะพูดถึงอ่ะ ก็ต้องเข้าใจด้วยอันนี้ก็คือความเข้าใจใครความเข้าใจมันแหละครับ ก็คือผมก็เข้าใจแบบนี้ก็มาบอกเพื่อนๆให้รู้กันที่เล่นอยู่และที่ไม่ได้เล่น ถ้าใครสนใจเกมนี้หรือชอบหรือยังไงก็ Steam ครับ ไม่มีสปอนเซอร์ให้นะ โอเคครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ยังอยู่กับผมและยังดูคลิปผมอยู่ นะครับ ก็ขอให้ติดตามมันต่อไป ถึงแม้ว่าจะเป็นคลิปบ้าๆบอๆก็ตาม แต่ผมก็มีความสุขที่ได้ทำ ถึงแม้ผมอาจจะไม่เก่งเท่าคนอื่น แต่ผมก็จะพยายามที่จะนำความรู้ในเกมหรืออะไรที่ผมสามารถทำได้ ก็จะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคนนะฮะ โอเคครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับ Subscribe ทั้ง 400 Subscribe นะฮะ ผมไม่คิดเลยว่าจะมาถึงขนาดนี้ ถึงแม้มันน้อยนะฮะ แต่มันก็เยอะสำหรับผมนะครับตอนนี้ ขอบคุณมากครับ